เมื่อความรักกลายเป็นความแค้น ห้อง 207 ย่านบางนาจึงกลายเป็นสุสาน นี่คือเรื่องราวของสาวเล็บแดงที่ถูกฆ่าหั่นศพเพียงเพราะการบอกเลิกและเงินที่หายไป ในค่ำคืนวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ที่ห้องพักหมายเลข 207 ภายในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านบางนา ได้กลายเป็นฉากสุดท้ายของนางสาวสมยศนมัสการ ทำอาชีพเป็นกุ๊ก สาวใหญ่วัย 43 ปีจากศรีสะเกษผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในแวดวงเพื่อนฝูงในนามสาวเล็บแดง เนื่องจากเธอชอบไว้เล็บยาวและทาสีแดงสดอยู่เสมอ นายธานีพ่อแก้วชายหนุ่มวัย 28 ปี หรือที่เพื่อนเรียกกันว่าแอม หรือนายน้อย อดีตคนรักที่คบหากันมานานกว่า 2 ปี ยืนรอเธออยู่ด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันไปทั้งรัก หึงหวง และความโกรธแค้นที่ซ่อนอยู่ภายใน การมาเยือนของนางสาวสมยศครั้งนี้มิใช่เพื่อสานต่อความสัมพันธ์ แต่เป็นการมาเพื่อบอกเลิกอย่างเด็ดขาด เนื่องจากเธอต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับชายคนอื่น และนอกจากเรื่องความรักแล้ว เขายังทวงถามถึงเงินเก็บที่เคยฝากผู้ตายไว้ ซึ่งเป็นเงินจากการขายปลาหมึก ซึ่งเป็นชนวนสำคัญที่จุดไฟโทสะให้ลุกโชน เพราะเงินดังกล่าวได้ถูกผู้ตายใช้ไปจนหมดแล้ว เมื่อนางสาวสมยศยืนยันที่จะยุติความสัมพันธ์ นายธานีขาดสติ เขาบันดาลโทสะใช้เท้าเตะนางสาวสมยศอย่างแรงจนเธอล้มลงหมดสติ จากความโมโหที่ถูกทิ้งและเงินตนที่ไม่เหลืออยู่ นายธานีตัดสินใจจบชีวิตอดีตคนรักของตนเองอย่างโหดเหี้ยม ภายหลังจากที่นางสาวสมยศเสียชีวิตลง นายธานีได้ก่อเหตุอันเป็นที่สะเทือนขวัญ เขาใช้มีดชำแหละร่างของหญิงสาวผู้เป็นที่รักในอดีตออกเป็นชิ้นส่วนหลายชิ้น โดยชิ้นส่วนและอวัยวะภายในบางส่วนถูกบรรจุใส่ถุงดำและกล่องโฟม เตรียมนำไปทิ้งเพื่ออำพรางคดี ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ชิ้นส่วนมนุษย์จำนวน 7 ชิ้น ซึ่งประกอบด้วยแขนทั้งสองข้าง และชิ้นเนื้อบริเวณลำตัว ได้ถูกพบโดยคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ในพงหญ้ารกร้างใกล้ปั๊มน้ำมันเชล ถนนรถรางเก่าตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนคือ เล็บยาวสีแดงสดของแขนขวาที่ถูกตัดเป็นสองท่อน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสาวเล็บแดง ต่อมามีการพบชิ้นส่วนศีรษะถูกโกนผม และถูกโยนทิ้งลงในคูน้ำข้างกรมอุทกศาสตร์ และชิ้นส่วนอื่นๆ ถูกพบที่ท่าเทียบเรือท่าทราย ซอยวัดมหาวงศ์อำเภอพระประแดง จากการสอบสวนของตำรวจและการยืนยันจากนายประเสริฐ เพื่อนของนางสาวสมยศว่า นางสาวสมยศได้หายตัวไปหลังจากไปหานายแอมที่ห้องเป็นคนสุดท้าย ประกอบกับผลการตรวจ DNA ของคราบเลือดในห้องน้ำหมายเลข 207 ที่ตรงกับนางสาวสมยศทำให้ตำรวจมุ่งเป้าไปที่นายธานีอย่างชัดเจน ในคืนวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวนายธานีพ่อแก้วได้ ในขณะที่เขากำลังหลบหนีไปทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวอยู่ที่ร้านอาหารแปะยิ้ม2ย่านจอมทอง นายธานีให้การรับสารภาพในที่สุด ว่าตนเป็นผู้ลงมือฆ่าและหั่นศพนางสาวสมยศจริง มีสาเหตุมาจากความหึงหวงที่ถูกบอกเลิก และความโกรธแค้นเรื่องเงินเก็บที่หายไป คดีนี้ศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาประหารชีวิตนายธานีป้อแก้ว ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซ่อนเร้น ย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย ขอบคุณภาพและเรื่องราวจากสนุก ไทยรัฐ MGR ออนไลน์ วิกิพีเดีย และเพจคดีดังเสียงอดีต